<laughs> ตอนนี้คุณแม่นะคะ ก็กำลังปลอบยายติ๋มนะคะยายติ๋มร้องไห้นะคะ <laughs> สงสารยายติ๋มยายติ๋มร้องไห้ใหญ่เลย เอาแม่ตู่ก็ร้องนั่นน่ะ เออ นางก็จะรอให้รถออกนะคะ
ยังมาหนามึนขึ้นไป เขาคุยกัน
ผู้ใหญ่คุยกันบอกผู้ใหญ่สิคุยกัน
ผู้ใหญ่คุยกัน อาชโดมันเลย
ดีใจแล้วได้3,000ดีใจแล้วลูกแม่สบายใจแล้ว
ก็ไม่เงินติดโตพอได้กินข้าวกินน้ำ
จะไปว่างมัดจำ
โอ้แค่นี้ก็เกรงใจแม่แล้วแล้วอุตส่าห์มาส่งนะแม่เนาะ เออ รบกวนเข้าไปทั่วรบกวนอะไรพี่บอย <laughs> ให้เขายกกล่อง
ก็บอกว่าเมื่อเช้าแม่ว่าสิบอกพอดีมันด่วนกลัวไม่ทันไงก็เลยบอกว่าอุ้ยดีใส่ว่าสิเอากองไปรถไฟก่อนบ่หรือยังไงสันแม่
เออ
ไปต้องมาจะลงก่อน
เลยว่า มึงก็บ่บอกเนาะสิขี่ขั้นอยู่ริมหน้าไปส่งเนาะรถไฟนั่น
เออ
เออค่าเราไปแสนเนาะเออ
เออ ขั้นแล้วเป็นแสนนั่น
นั่งผู้เดียวเชิด สำบายเพื่อสิตาย
เลยว่า ก็บ่ให้มึงเห็นดอกแล้วมันเห็นความอ่อนแอเพราะเป็นคนบ่อ่อนแอ เพราะย่านกูไปคึดห่วง
ที่มีกระเป๋าที่วางไหม
มันต้องวางตรงทางเดินแม่หนูเอาลงแล้วมันยัดข้างใต้ไม่เข้า เออ
ตั้ง
แต่จริงๆมันยัดได้อยู่เราต้องกดไง
อ่า
หนูกลัวอีไฟไลฟ์สดมันหัก
เออเนาะ
พ้นไปเบิร์ดบ่อยากซื้ออย่างบ่อยาก
แมนแมน
เปลืองค่าใช้จ่ายไงแม่
แมนถ้าไปถ้าไม่มีอะไรน่ะคือออกไปคือยังไม่มีรายรับไงเข้าใจไหม
ถูกถูก
แมน
กว่ามันจะแม่กว่ามันจะไปถึงเออ
กินข้าวหรือยัง จ้าจ้าจ้า
FC
เออหลาน
อ๋อหลานบอก
ลูกของพี่แปรไง
อ๋อลูกพี่แปรคนไหนแม่ผู้หญิงบอก
เออ ผู้หญิงหลานเลยนะหน้าใหญ่ๆเหมือนกัน
อ๋อน้องคนที่ไปนั่งกินข้าวที่ริมนา
ใช่ค่ะ
ว่านี่ FC เป็นหลายเนาะ
FC หลายก็ยังว่าไปตัดสินเป็นกรรมการเหมือนกันก็
เพิ่นโทรศัพท์คือเพิ่นสิอยู่บนนิ่มหน้านี่เนาะโทรว่าหันแม่ นี่
เออ
เราก็นึกว่าอยู่นู่น
ครับโหลดอย่ามันอย่าว่าอย่ามันไปก่อนอย่ามันโหลดออกก่อนแล้วถามว่าตรงนี้นั่นนั่นนี่โน่นก็ว่าทุ่มหนึ่งกะครับแบบเบิดลบไปนี่สิไปซื้อเนื้อให้แม่แม่กับเขาเบิดเราได้เสียมกับอันกระตาไปใส่แล้วแม่ไปโศกบักหอยเฮ็
เซอร์ไผ่เซอร์หยัง
โอ้ย
ดใส่
เออ
เพิ่นเฮ็ดใส่บ่เพิ่
เป็นจังซั่นบ่
นไปโศกบักหอยฉันมาโอ้ยอหยังก่อนสโตกสเติร์กนะฉันว่าที่ว่าแดดนะ
เออ เออ
สแต็กสแต็ก
ฉันว่า
อ๋อไปตอนกลางวันร้อนๆน่ะบ่แม่
นางไปวันนี้นางไป
โอ้
ไม่สิได้กินไก่จะได้
ขัวหอย เพิ่นว่าสิ เดี๋ยวสิขี่รถมาซื้อน่ะเลขอยู่ สิซื้อมาซื้อน่ะเลขอยู่
ซื้อเนื้อให้แม่บอก
อีดี อีดีอัน อีดีนั่น ซื้อเอาไก่ไปใหายมือน่ะบ่พอแล้วเอาไก่บ้างไปโตะจนเคืองมือ
โอ้
เคยมีอยู่บอกคนหยังสินักปากแต่ถือด่าที่มือสุดท้าย เอาไก่มันก็บอกขันเนาะ ก็มันไก่ทอด
ไก่ร้องยังไงไก่ร้องไงแม่
เอาเหรอ
ไก่ร้องยังไง
โอ้ย
ที่แม่ชอบร้องอะไรนะ
บอแล้วคือหมายก็มาแบบว่า ไก่มันห่องน่ะอยู่ไปก็ลกโลก อยู่ไปก็ลกโลก
เออกับพ่อเด็กหัวเนาะ
เออใช่แน่
เออใครแน่มาคมชมรมแม่บ้าน การทางรถไฟเหรอคะ นั่นเห็นบออาม่าแล้วนั่น FC มาอีกแล้วแม่
ลูก
โอ้ยตายแล้ว
ลูกสาวคนน่ะ
ลูกสาว
อย่างไรก็ใช่นะดอยแค่นั้นน่ารักนะ
เชนะดอเชนะเกิล
FC
น่านเห็นไหมล่ะ ไปไหนก็มีแต่ FC
เดือนเงินเดือนผู้เฒ่ากันได้หล่ะ
อ้วนสิไปลาบเด้อ
แมนบอก
แสดงว่ายอมรับว่าเจ้าของเฒ่าแน่
แมนบอก ฉันหรอว่า
โว้ย
จะเป็นจากผู้งามแล้วบัดนี้อหย่างอยู่แต่บัดผู้ใหญ่เป็นนักกีฬานักกีฬาอย่างในบัดนี้
โอ้เขาไปเป็นตำรวจแล้ว
เอาคนนักกีฬาไปเป็นตำรวจแล้วบอกลูกแล้วหนูเป็นนักกีฬานักกีฬาอะไร
อันนี้สาวเภสัช
เป็นเภสัชกรสาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเลิศแห่งลูกจบจากไหนมออุบลบอก
มออุบล
สวยมากทำไมหน้าเป็นชันดอนจังเลยน่ารักมาก
ถือว่าเป็นลูกสาวไม่ตู่ด้วย
โอ้ยสวยมากน่ารัก
ว่างงานจะสิไม่อย่างนะ
โอ้ยเบาคือสิมาบางงานอย่างเภสัชกรงานเยอะจะตาย
สิมารับจอบ
งานเขาเยอะจะตาย
สิมารับจอบใส่ชุด
สวยมากแล้วทำงานที่ไหนทีนี้
ยังไม่ได้ทำเพิ่งจบ
ยังใช่ไหม ยังคอยแม่เปิดที่นี้ให้แม่เป่าก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวสิว่า อันไหนก็บ่ทอ
ก็เปิดโตเลยค่ะฟาซิโนฟาซิโนมันตายไปเลยค่ะ นะคะ
โอเคคุณใหญ่โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวยตลอดกาล
โอเคค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เออจะเป็นเลิศเนาะ
ก็เลิศกันอย่างน่าดี
เออ ข่อยย่อมอีหลีความงามของเจ้าออร่า
นี่พูด
เอาคุยอีกแล้วแม่คุยกับไปอีกแล้ว <laughs> แล้วที่คุยเบิดมือได้นี่ เออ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 
แว่นก็ของกระแตนะนี่เคที่นะนี่
เออเออ กระจกก็ของกระแต
รีบโดนจุ๊บแล้ว
แต่หน้าเป็นกระรอก
หน้าเป็นกรี
ปังปุริเย่สืบไป
ไปป้าโอเคด้วยแม่ด้วยบัตรนี้ที่ไปก่อนคุณแม่ขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ